ผมสวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิพามาชมราคาควายงามเด้อครับเด้อเดี๋ยวไปสอบถามกับคุณพ่อเพิ่นครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
แนะนำตัวเนี่ยพ่อ
พ่อบุญเพ็งครับบ้าน
อยู่
หนองตะไก่ภูหานอำเภอศรีชมพูขอนแก่น
จังหวัด ครับผมแม่นี่ชื่อว่าแม่หยังครับนี่
ถุงเงินครับ
น้องถุงเงินตัวนี้เป็นลูกสาวของผู้ใดพ่อ
ลูกสาวแก้วฟ้าครับ
ลูกสาวแก้วฟ้าเด้อครับเด้อนี่ครับผมเบิ้งหน้าเบิ้งตาครับผมตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนครับผมเอิกบักเผาไง นี่ครับผมเล็บแข้งเล็บขาเด้อครับเด้อ ซื้อว่าน้องถุงเงินแมันบ่พ่อ
แมนครับ
เป็นสีดอกเหลาเด้อครับเด้อ นี่เบิ้งครับคอใหญ่คอตันดีครับผม อ่างไงความสูงเขาสูงเท่าไหร่พ่อ
135บวกลบ
135บวกลบเนาะพ่อเนาะ นี่เด้อครับเด้อน้องถุงเงิน อ่างไงยาวดี เบิ้งบันไทยเด้อครับเนาะ อยากตื่นนะครับเด้อมันคอใหญ่คอตันดี นี่ครับ นี่แหละครับผมเบิ้งบันไทยเด้อครับนี่ครับผมเป็นควายแม่สาวครับผม ลูกสาวแก้วฟ้าเด้อครับเด้อเบิ้งบันไทยครับผม ท้ายเปิด ยาวดีเด้อครับเด้อหางครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อควายตัวนี้ผสมมาแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผสมแล้ว
นี่ครับผมผสมเจ้า สร้างอุดรครับผม ช้างอุดรมีใบมีหลอดครับ ผสมตั้งแต่วันที่4 กุมภาพันธ์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นับจากมื้อนั้นมากะได้4 เดือนกับอีก จากมือครับผม9 มื้อ 10 มื้อ แต่ว่าบ่ได้ตรวจท้องแม่นบ่พ่อ
ครับ
บ่ทันได้ตรวจท้องเด้อครับเด้อผสมครับผม นี่ครับผม สิซื้อขายกันก็ค่อยว่ากันทีหลังเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
นี่ครับผมน้องถุงเงินลูกสาวแก้วฟ้าเด้อครับเด้อ ความสูงครับผม135บวกลบ อู้อ่างไงเอิกบักพร้าวไงดีเด้อครับเด้อ ควายอายุประมาณ3 ปีครับผม นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจ ขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยคุณพ่อ
0611989084
นี่แหละครับผมผู้ใดสนใจครับผมแม่นี่เขาสิเปิดราคาเท่าไหร่คุณพ่อ
250,000
250,000ราคานี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะนี่ครับผม
ครับต่อรองได้
ด้านหลังครับผมโอ้ยปีปานแผ่นแป้นครับผม อยากตื่นครับผมอยากตื่นนะครับเด้อบ่เป็นหยังครับผม เพิ่นก็จับได้แต่เจ้าของครับช่วงนี้ก็ได้ผู้ใดเป็นเจ้าของไม่ก็จับได้คือเก่า เลี้ยงง่ายบ่คุณพ่อ
เรียกไง
เลี้ยงง่ายกินเก่งนะครับเนาะ
กินเก่ง
ซื้อบ่น้องถุงเงินนะครับเด้อ คอกับหัวนี่ว่ามันอันเดียวกันเลยครับมันสั่นตันจื้อไปเบิดแล้วพุ่นนะ นี่ครับผมสมบูรณ์ทุกอย่างเด้อครับเด้อ ผสมช้างอุดรครับ พอสูง 100ครับผม 176 ลูกสาวนี่ นี่นะครับ ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ กิ้งกลางสอบถามคุณพ่อได้ ราคานี่เขาต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ได้อยู่ครับ
นี่เด้อครับผม ลูกสาวแก้วฟ้าครับ นี่แหละครับผม ผู้ใดสนใจ เอาเบอร์โทรอีกเนี่ยพ่อ
0611989084
นี่แหละครับ สนใจสอบถามพ่อเพ็ง พ่อบุญเพ็งได้เนาะครับเนาะ
ครับ
บ้านนี่ยังก็คุณพ่อ บ้านยังก็
บ้านหนองตะไก้
บ้านหนองตะไก้ ตำบล
ตำบลภูหาน
ครับผม อำเภอสีชมพูเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่เด้อครับเด้อ FC ครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามพ่อเราได้ คัดสั้นกับเท่านี้แหละครับ คุณพ่อครับผม สวัสดีครับ